โอ้เหยียบตมเรามันเลยเหยียบ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีชาวเพจ เจ๊ แอม ด้วยนะคะ
มันเลยเหยียบขามันเลย
วันนี้เราก็มาดูหน้างานค่ะ มาถึงไหนแล้วไม่ยังไม่เคยมาดูเลย วันนี้ได้โอกาสมาตลาดพอดีค่ะ ก็เลยมาดูหน้างานด้วย เธอคันปล่อยลงอาจจะมาหาอันนี้ก่อนนั่นล่ะ อันนี้มันจะมาหากันนี่ก่อนพี่ชบาชบา หนูลงไม่ได้นะ หนูอาบน้ำแล้วนะ มันอยาก แก้ว แก้ว หนูอาบน้ำแล้วหนูลงไม่ได้แลนหาขี้ง่วน
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอันคิ้วล้มตัวนั่นน่ะคิ้วล้ม
ไอ้บางแก้วป่ะของพี่บางแก้วตอนไปแล้ว
สองพันกว่าบาทแบบนี้นี่
โอ้พี่ไปขอนแก่นขี่รถเก๋งเอามาให้เลย
ครับ
มันมาให้งามๆเลย
อันนี้อันนี้พออันนี้แม่มันนี่ของแท้เลย
น้องแฟนอยู่นี่ตัวละสามพันเราขาย
โอ
บางแก้วของแก่เลยบัดนี้ตอนเฮ็ดมันมาแล้ว
้
อันนี้เพิ่นลดช่วงโควิดเพิ่นเลยขายให้ส่ำนี้ค่ะ
เรียบ คืองามอยู่ของพี่ตัวแรกนี่เอาจากเราไปล่ะ
อืม
ตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ว่าอย่างมันไม่อย่างมันอยู่บ้านนะ
ครับ
ไปเฮ็ดงานกลับมาสุเทียวมันกลางเว้นที่มาหาเขานะมือนั้นมามาอาบน้ำเป็นอย่างดีเลยบอกเดี๋ยวพ่อไม่มาแล้วลูกนะอยู่นี่แล้วกันไปใส่
เสียเลย
เสียเลยหมาหมาแปดเดือน
อิหยัง
อันนี้เดือนครึ่งตัวนี้
จ้ะ
ที่สองเดือนแล้ว
กำลังยืดเจ๊งเลยเอามาปลอมๆนึงเดี๋ยวนี้
ตัวไม่เลยหาเดือนอยู่บ้านเนี่ยเนี่ยหางมางามมันไหนหรอกดื้อได้ดื้อครับห่วงเขา
อืม ดื้อ
เหลืออีก
มันก็ดื้อเดี๋ยว
ดื้อบัดเดือน
เหลืออีกตัวหนึ่งได้ล่ะ
เออ
แต่อีกตัวหนึ่งด้วย
พี่ตอนเราเนี่ยไอ้หมอไปสามารถตอนไหนแล้วมายานมาอยู่บ้านนะ
โอ้ ผมอยากได้แนวมันอยู่อยากได้แนวมันจากหุ่นอยู่
ได้ตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ของน้องไปคู่เดียวกันตัวแม่กันเขาว่าอะไร
ไปกินบักท่านแล้วหน่วยได้อยู่ต้นบ่มีหนอนจักหน่วยหนอนบ่กล้ามากินของเราเราขี่ที่ไรเอาอีหลีเหรอ
อันเดมาแล้ว
อันนี้เหรอเราใจของเราเราอยากตั้งนะ
เอาขอได้ว่า
เทใส่ก็ได้ตัวเทบุญก็ได้บุญเทรถนี่นี่นี่เทลงหลุมนี่เบิดประจำก็สามสี่รถเนี่ยน่ะ
นี่ค่ะเลิกงานแล้ว ยกดำขึ้นหมดแล้ว วันนี้ได้สิบเที่ยวค่ะ เสียท็อปแกได้สิบเที่ยววันนี้ งานนี้ราคาดีค่ะ วิ่งด้วยกันสามทีมงานค่ะ ตำทั้งหลังเด้อสัน เทลงหลุมดิน เอานะคือมุดเขาปางค่ะ ผู้ใดครับ
ฟ้าซอจอ
<laughs>
ดินเพิ่นกำลังสิเหนียวเพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นมาสิเป็นดินเหนียวเลยบัดนี้
มันก็สิ ฮอดสั้นดินเหนียวแล้วตัว มองได้มองน้องสาติ
บ่บ่
ฟ้าปิดน้ำมันคือๆเถอะ
อ๋อกันฝุ่นเนาะ
<laughs> แม่นอยู่ติ
ลำบากเป็นผู้เติมน้ำมันอยู่ดิ แม่งเอาขี้ในบ้านน้ำป่านอยู่ในถอยเสียเฮาล่ะ
เนี่ย
คนน่ะเสียต้นน่ะ
มันเทอยู่พุ่น ลงบ่ได้คันลงนี่มื้นมาฮัก แก้ว แก้วมาดูบ่อดินด้วยวันนี้ ดื้ออยู่บ้านคันอยู่กับเฮานี่บ่กล้าฮอดแลนวะ ถือให้ อาบน้ำแล้วเพิ่นฮู้ว่าเพิ่นได้ไปนอนนำวะ ถ้าหนูปุยหนูจะนอนด้วยไม่ได้นะหนู ถ้าหนูอาบน้ำแล้วก็จะเข้าไปนอนได้ คันเขียวมันตัว
เป็นแม่รถเสียต้นนะ
<laughs> ว่าจะเอาไม้เคี่ยวออกทีเดียว เอ๊ะมันสิติดเหลืองนี่นะ
เอาเขาไปตัดใหม่นะ
เฮ็ดจักเที่ยวมื้อเนี่ย
โอ้มึงได้เก้าสิบเก้าอีกอยู่ เดี๋ยวไปย่อมดอกนิดหน่อยมูเนาะ
แล้วสิฟาดฟาดแล้วแล้ว
ฟาดฟาดจังไดอันเสียเปรียบมูเนาะ ไปตั้งเกตดินทั้งรถติดลมทั้ง นั่นอยู่น่ะ โทษอันนั่นเนี่ย หาคนเรียนมาให้ได้อันเขาพระยีหลาด
ผมโทรแล้วเขาเจ้าบ่มา ไม่จะเลื่อนบ่มาเราอยู่พูนมันต้องกี่คนเราบ่มา
จะได้ เราจะได้เฝ้าสมตัวนี้ อันเขาพระยีหลาดไปเห็นไม่ดูงามจะได้ไม่เขาแต่ว่าใครให้กันตัดยากมานะเอ้า แล้วถ้าเจ้าจะได้ไม่ดู อันเจ้าสิตัดไงเดียว
เจ๊บอกผู้สาวมาตัดเอาที่เอารถผมเนี่ย
เผาทานตัว
เฮ้ยแต่ว่าไม่มีจะไม่งาม ไง
นาคือบูดแท้วะ เมื่อแก้วนาคือบูด
มาแล้วไม่ใหญ่ขี้เหนียวมาแล้ว
เนี่ย
ไม่ใช่ขี้เหนียวเออเดี๋ยวจะคู่กินเบียร์คู่กินเบียร์ไม่ใช่ขี้เหนียวก็ได้มื้อนี่
อันบอยเนี่ยว่าไม่ใช่กินเดี๋ยวปากประแดงทีเปิดต้องไม่เหมือน
เจ๊
รับ
จ้างฉี่ซี่กับบ่ย่อยเหรอ สิได้เบียร์บ่ขวดบ่เอามาเอาลงมาเด้อ ปิดซะเหิงเนี่ยพ่อใหญ่สจอน
ปิดน้ำบักตำมานั้นบ่ซะอันน่ะ ครับเจ้ามาบ่สนใจเลย
เอาเบียร์มากินเอาเบียร์มากินพ่อใหญ่สจเนี่ยหลายเที่ยวก็มั่ว
อันมันเป็นผู้สาแต่
เจ้าว่ามาเสือกินเหมือนหลอดน้องเล่า
ผู้สาแต่ว่าบ่ขุดรอบพุ่นบ่เอาทางพีทางน้ำปะนะ
เดี๋ยวจะเอาด้านล่างเดี๋ยวน้ำเล่าเอาคาแรงมากินหมดเลย
เอาเบียร์ เอาเบียร์มากินพ่อใหญ่สจเนี่ยหลายก็มั่วเออ
มาเช็คบิน
ได้หลายไหนได้สิบ
เออ
เก้าเที่ยวสิบเที่ยว
เอาไปรายงานดู
อืม
อ๋อ
อาจจะแก้ว อาจจะแก้ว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  อืม
ไปแล้วปะไอ้สิพาไปหัวน้ำ เดี๋ยวพาไปหัวน้ำเอาเบียร์มากินแน่จะพาไปหัวน้ำให้แม่
เช็คบิลเช็คบิลค่ะ
กี่ซี่บ่ย่อยไรเห็นมากันเลย
เองสองเดี๋ยวทำไม เดี๋ยวบ้องแต่ละมอยเสียมัน
เอาไปยี่เขาจอดได้สองลัง
เออ
ให้แต่ละบ่ให้หาลังแล้วมาแพง
หนูขอขอนมกับ
ไหนมาบอกให้เขียน
ยาขี้เหนียวหน่อย ขอนมกับยาขี้เหนียว
เช็คบิล
เช็คบินยังไงสาดกระบอกมานั่งพื้นนั่นละ
เออ
เอานั่งอยู่หญ้าพุ่นไหม ไปเออนั่งพุ่นละ โอ้ยเป็นคุณนายเลยบ่สาดมาน้ำ
ก็แมนอันมา อันลืมข้าวด้วยนี่ว่า
บ่สาดมาน้ำ
ว่าเตี้ยยัดเกี่ยวบินนะ นะ เพราะว่าเขาเองปากเด็กเซียนบ่ ปากเด็กเซียนบ่
ผมป้าเลยแสดงว่ามันเป็นพวก
บ้าอะไรก็บ่ได้ยี่สิบสามสิบ
เฮ้ยหนนะบินตกเด้นั่นนะ
จะไปเห็นคือจังดารานั่นหนีเอาก็สิว่าดี
นี่จังไหนอาบน้ำแล้วไหม
ยื้อตะเคียงมึง บ่ได้ว่าดีเลยนะหนี
เออมันคือ
บ่รักเด็กเลยบ่ได้เป็นนางงามหรอกครับบ่รักเด็ก
เยอะ เดี๋ยวเป็นเรื่องลักหมาก็บ่เอาเลย
อย่าให้มันนั่น
ยาขี้เหนียวไม่รักหนูหนูกัดเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ที่ว่าตัวละสามพัน
นี่ละ
แต่ว่าไปซื้อกล้วยเลี้ยงเนาะ เอ้ยหอดสามพันมาหนึ่งไหม
ไม่เป็นเลยสามพัน
เตะมาเตะมาเตะ
เจ๊ไปเอาทั้งรถบักฟางมาน้ำ ของอายุเกียร์กลางเขาบอกป้าอยู่
ของไอ้ปากได้เซียนบ่
ที่จังไหน
มาแมนของไอ้ปากได้ซีที่จอดน่ะ อ่า
โอ้มันจอดมั้
เอ้ย ถ้าเจียวน่ะเจียวละพันบักทักก็สิได้ว่างสี่หมื่นหมดแล้วเพราะว่า สิว่าได้เจียวหลายคน อ้าวนี่มือไหนนี่ มือไหนนี่
หมู่บ้านนี้ทั้งหมด งานบ่เดี๋ยวเพิ่งเสเอามาสักกันเส
แอมมาแอมมาน่ะ
ฮะ
วันนี้สิไปเอาดินเหนียวแห้งก้นสามมาใส่มาเนี่ย
อยู่เป็นบางหม่อง เออไปเอาดินมูเทไว้นั่นล่ะมาใส่นั่นน่ะผมบอกบ่เสียไหม
สสจยักเจียว
วัน
ผม
หมา
นี้ยี่สิบ
บอกว่าให้
ดื้อ
กว่าเดียวเลย
ไปเอาดินที่อยู่มันมองเทสานั่นน่ะ
เจ้าอุ้มเอาเนี่ย มันดื้อ
เอามาใส่บ่เสีย
เอาไปไว้ในรถพุ่นนะ
ใช้บังก็ดูสอขี้เหนียวได้ยักเขียวร่วมกันมาทุกคันน่ะ
สิบเอ็ดเที่ยวหมดแล้วอันนี้สอง
เอา
หนึ่ง
หมู่บ้านนี่เลยสอง
สอง
รายงานรายงานรายงานต่อแกด้วยนี่
หมู่บ้านนี่สองแล้วหมู่บ้านแล้วหมู่บ้าน
เป็นลูกน้องต้องรายงานต่อแก
แปดเก้าที่เราอีกเที่ยวนึง
จ้างจ้างมือละยี่สิบบาท
ที่เราพดน้ำเราเดี๋ยวไม่อีกเที่ยวนึง
จ้างมือละยี่สิบบาท
จ้างเลย
นี่ครับเพื่อนครับเพื่อนครับเพื่อนในดีกี่ ได้เขียวต้นมันนี่
เก้า
เออ ได้เก่าน้ำกันตัวเห็นบ่ทุกคันไหมเห็นบ่ ได้ยักเขียว
ผมแต่เก้าพื้นเนี่ยหลายคนนั่นอยู่
ต้นก็ได้เก้าไม่ใช่สกอจะได้เก้าไหมสำคัญล่ะ
อันนี้เอาสมรักเลยเจ้าเดียว นะมีผู้เดียว
เฮาก็ได้หลายแท้
ออกได้เด้ออกได้เด้
ก็บ่มีอันนั้นตินี่เอาเอาบ่มีแม็กกันคนตินี่
อันนี้
น้าแม่ต้นไหนวะนี่
เนียบเนียบ
ต้นในเก่าเนาะ
เนียบพากัน
ของเฮาคือได้หลายแท้
ของห้องบอมันออกไงเด้
เออสัวเพิ่นสุสิค้านออกมา
ของห้องบอมันจวดเด้เอาคิดว่า
เช็คแล้วเนาะ
พญสจสวนอยู่ตลาดตรงนี้
เช็คแล้วนับ
ผมมาเทแล้วผมกลับไปผมยังออกมาเห็นไหม
อันนี้
อันนั้นข้าไปเกียรติอยู่
เอาใส่กันไว้แล้วเนาะเช็คแล้วมันบ่เอาใส่กันไว้แล้วเนาะ
เอาใส่กันเลยค่ะ
บ่ชัว
คือบ่เขียนทับหลังไว้นี่
มันบ่แม็กไหม
อ๋อเขาได้เขียนไว้แล้วคือเขาละ
เขาไปอยากเขียนแล้ว
เออเขียนแล้วเอาไว้เลยร่วมไว้เลย บ่เปลี่ยนมันมันบ่ต้องแม่ดอกพอจดไว้แล้ว
วันนี้สิเป็น เอาดินเหนียวไปปูถาผ้าบนมันที่พดน้ำ เอาไปเขียนอีกเดี๋ยวนึงไปเสียบแล้วมึง
ซื้อบ้านนั่น
เช็คเที่ยวค่ะเช็คเที่ยว
แล้ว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 
เมียนเมียนบ่
มืออื่นงานออกได้กันพวกนี้สจบ่ติด
อะไรนะ
ว่าแต่จะไปเทมันจะของหน้าสั่ง
ขนาดนอนก็โมตัว
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
มันมี